สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้กะพากันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารในเมืองจ้ะ หลังจากที่พากันไปนวดคนละชั่วโมง นวดผ่อนคลายเส้นจ้ะพี่น้อง ข้อยเมื่อย ข้อยปวดนำหลัง นำบ่าไหล่ นำต้นคอจ้ะ ข้อยมีแต่นวดให้ลูกค้าหลาย ข้อยก็เลยว่าข้อยอยากนวด พาฉันไปนวดแหน่ เพิ่นก็เลยว่า เออ นั่งถ่ามันเหิง นวดนำกันเลย บ่าไหล่คนละชั่วโมง ไปนวดเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้อง ไปนวดกับคนตาบอด เฮาก็ได้บุญ สามีเพิ่นก็ให้ทิปนำอีกจ้ะ คนละ 100 บาท ให้ทิปคนตาบอดนะจ้ะ เฮาก็ได้บุญจ้ะ เฮาไปทำบุญ การทำบุญเฮาทำแบบนี้แฮ่งได้บุญหลายเด้อจ้ะพี่น้อง นวดกับคนตาบอดนี่เพิ่นดีใจจ้ะ ลาวก็นวดคักอยู่จ้ะกับคนตาบอด หาอยากสีทรงอยากแฮงๆ จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าตาเพิ่นบ่เห็นหุงเนาะ เพิ่นก็ใช้ความสัมผัสเอา บาดทีนี้มันแฮง เฮาก็บอกว่า ขอเพลามือลงอีกแหน่จ้าคุณพี่ ลาวก็เพลามือลงให้ข้อยจ้ะ แต่สำหรับข้อย ข้อยมักแฮงอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง สามีเพิ่นก็คางอยู่ โอ้ย โอ้ยอยู่ ข้อยก็บอกพ่อตู้ที่นวดให้สามี ก็บอกว่า ผ่อนมือลงแหน่จ้า สามีข้อยเจ็บ ลุงจอนลาวปวด ลาวมักนวดแบบซอฟต์ๆ แล้วมีแต่ข้อยนวดให้ลาวเนาะ บาดนี้ผัดสิไปนั่งถ่าตั้งชั่วโมงหนึ่ง มันก็กะไล ก็เลยว่า เออ นวดนำกันไปเลย ก็เลยนวดนำกันคนละ 1 ชั่วโมง หลังจากนวดแล้วก็หิวข้าว ประมาณบ่าย 2 นวดเสร็จจ้ะ พอดีเฮาไปกินข้าวเที่ยงกันเลย อยู่ในเมือง ร้านประจำเพิ่น ร้านโปรดเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ อยู่ในเมือง ร้านฟ้าโปร่งจ้ะ ลาวมักล่ะลุงจอน มันเป็นอาหารกรีน อาหารสะอาด ร้านก็สะอาด พนักงานก็ต้อนรับดี แล้วก็เป็นแบบว่าบ่วุ่นวายนะจ๊ะ ลาวมักแบบนี้ ความเงียบสงบ เป็นส่วนโต มีขนมปัง มีเค้กก็แซ่บจ้ะ โอ้ ลาวมักลุงจอน ลุงจอนก็กินแบบแซนด์วิช คัพแซนด์วิชแบบนี้ล่ะจ้ะ อาหารเพิ่น แล้วก็ค่อยๆ หยำ แข้วลาวบ่ค่อยดีล่ะจ้ะพี่น้อง เข้าใจลาวเนาะจ้ะ ลาวค่อยๆ กินจ้ะ อันนี้ข้อยปรับภาพให้มันไวซื่อๆ จ้ะ ลาวก็ค่อยๆ หยำ ค่อยๆ กิน ลาวเป็นคนช้า เป็นคนกินช้า แบบนี้เฮ็ดหยังก็ช้าไปเบิดเลยจ้ะคุณลุงจอน ข้อยก็ว่า เออ ฟ้าวกินแหน่เฒ่าเอ้ย บอกบ่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวลาวสิด่า ก็บอกว่า เออ you okay ก็ถามแค่นี้ล่ะจ้ะ ลาวก็สิฮู้ล่ะว่าข้อยว่า เธอฟ้าวกินแหน่ ข้อยเว้าแค่นี้ลาวก็รู้เรื่องแล้วจ้ะ ถ้าไปบอกว่าฟ้าวๆ กินแหน่ มันสิผิดกันจ้ะพี่น้อง เอาใจซึ่งกันและกัน ปรับสภาพเข้า